พี่น้องระเวิงน้ำตอนนี้ออกจากอำเภอบรบือเขาสู่อำเภอว่าปี อำเภอว่าปีแยกบ้านปาบูบ้านมาแซว
บ้านปะบูเออ
สิเข้าอำเภอว่าปี
ปะบูมาแซวอันนี้ไปนาดูน
อันเสี่ยวสิเสี่ยวจากนาดูนมาจากหน่อยหนึ่งสถานการณ์น้ำมาท่วมถนนนี่คือน้ำข้ามถนนนะพี่น้อง น้ำข้ามถนนมาแล้ว ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่เรือหรือว่าอิหยังก็คือเต็มเตรียมพร้อม เพราะว่าชาวไร่ชาวนาพี่น้องอยู่ทุ่งนาแล้วก็หมู่บ้านหมู่บ้านทางหน้านี่คือหมู่บ้านมาแซวทางหน้านี่คือน้ำผ่านมาแล้วบ่รู้ว่าเขาไปจั่งใดเจ้าหน้าที่เพิ่นน่าสิเข้าไปแล้ว อันนี้เราเบิ่งมวลน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยเกิดมาก็บ่เคยพ้อขนคิงลุก แต่อันอยากให้พี่น้องเบิ่ง อัปเดตสุดยอดเบิ่งน้ำ ไทบ้านก็ตื่น มาเบิ่งน้ำไหล จับปรุงจับปลาเพราะว่าตอนนี้มันยังทันได้มาสูง แต่ว่าในพื้นที่ของอันอำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามนี่เพิ่นสิบ่แรงเท่าอั่นตรงอำเภอกำพีบ้าน ตำบลกำพีเนาะเพราะว่าอันนั้นมันสูงแรง อันนั้นสูงข้ามถนนประมาณ2 เมตรเด้พี่น้องบ่แม่นบ่ได้ต่ำแบบนี้ อันนี้คือยืนเบิ่งได้ ระยะทางกว้างสิหลายหลายกิโลอยู่เป็น จากบ้านนี้ น่าจากนี่ไปอันสุดที่น้ำนี่มันกว้างประมาณจักโลหึไกลบ่ระยะทางไหมคะ บ่พอโลแม่นบ่แต่ว่ามันขยายกว้างกว่าทางอัน ตำบลกำพีแหมเพราะว่าพวกหนูไปกำพีมันบ่พอโลเด้มันแต่มันสูง
เพราะว่าอันนี้มันคุ้มมันเลยแตก
แม่นเนาะแม่นจ้ะมันกระจาย
ก็เบิ่งไอ้มันไปติดทาง
ถนนใหญ่
ถนนใหญ่ ตั้งแต่ น้ำเสียวจนฮอดตัวเมือง
แม่นตอนแรกคิดว่าแฟนว่าสิพามาเบิ่งบ่บ่ไปย้านแต่ว่ามันนี่มันกระจาย
น่าอยู่ในบ้าน ไอ้มันเข้าบ้านคนไหม บ่
ก็เลี่ยงดีเนาะเลี่ยงออกจากหมู่บ้านเพราะว่าถนนทางบุญมันเต็มหมดแล้วน้ำ บ้านหลังนี้น่าสิบ่เข้าเพราะว่ามันเป็นไร่นาแม่นบ่คะน่ะ เออเป็นไร่นาท่วมแต่ไร่นาก็บ่เข้าในหมู่บ้านก็ไคอยู่ แม่นบ่มื้อเช้ามันหลายกว่านี้แม่นบ่ค่ะ
มันก็สิค่อยไปเรื่อยครับมันเบิดแล้วมันอยู่ต้นทางมันเบิดแล้ว
เพราะว่า แม่นเพราะว่าอยู่กำพีเพิ่นนั่น
มันก็สิข้าง
น้อยมาแล้วค่ะรถมาแล้วพวกหนูไปเบิ่งบ่มีน้ำแล้ว
นาข้างหยังไปนำ
อันนี้ขี่รถ จ้ะ แม่นแม่นตอนนี้มันคือเหลือแต่น้ำไร่นาซื่อๆ พี่น้องประมาณนี้ ตอนนี้น้ำมาจากบรบือตำบลบรบือตำบลกำพีนี้เข้าอำเภอวาปี3อำเภอ แต่ว่านาตุนสิบ่ได้เข้ามันสิจะเฉลี่ยเฉียงมาจากวาปี นาดูนจะไม่โดนจะโดนเสี้ยวๆ เพราะว่าทางน้ำเสียวน้ำใหญ่เพิ่นสิบ่มีผ่านเส้นทางนาดูนเนาะค่ะเป็นแค่เสี้ยวข้างๆซื่อๆเลียบอำเภอแต่ว่าตัวอำเภอสิบ่โดนทางนี้เจ้าหน้าที่เรืออิหยังก็เต็ม
พอดีมี
อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
ผู้อยู่ในบ้าน
เพิ่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่โบต้ามาส่งข่าวให้พี่น้องถามข่าวเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดน้ำท่วมสารคามแต่ว่าบ้านแม่โบต้าบ่โดนก็มาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ คนก็ตื่นเต้นถามว่าตื่นเต้นเราก็ไม่อยากให้เป็นหรอกแต่ว่ามันมาแล้วก็ต้องยอมรับเนาะค่ะท่วมไร่ท่วมนาท่วมไร่ท่วมนาเบิ่งไปก็ ระวังลูกหลานเด็กน้อยก็เล่นน้ำ ระวังลูกหลานนำ ไปแล้วก็สิแล้วก็สิเบิดแล้วค่ะ <laughs>
วางมื้อ
อันนี้คือมันไปปลายทางไสคะค่ะ
เช้า ลงน้ำมูลอยู่ราศีสไลครับ
ราศีสไล
มันสิไปนำลำน้ำเสียวนะครับ
ไปน้ำเสียวอย่างเดียวเพราะว่านาดูนเพิ่นสิบ่มีน้ำเสียวเนาะบ่มีลำน้ำเสียวอันนี้ผ่าน
มันสิมา วาปีตำบลหนองแสงแล้วก็สิไป ตำบล
แม่ขอถ่ายคลิปเด้อถ้าอธิบายถูก
มันผมบ่มั่นใจคือกันครับ
อ๋อค่ะ
มันน่าสิไปหัวเรือครับ
หัวเรือจังหวัดเอ๊ยผ่านไปจังหวัดใดอีกค่ะ
อ๋อครับก็
ของสารคามอย่างเดียว
แม่นครับสารคาม ไปหัวเรือแล้วมันก็สิไปนำน้ำเสียวแต่ผม จำได้ว่ามัน น้ำเสียวมันสิไปไหลลงน้ำมูลอยู่ราศีสไล
อืมประมาณนี้ เพราะว่านี่บ่ค่อย
มันสิบ่ข้ามไปนาดูนมันสิบ่ขึ้นไปทางพู้นมันสิลงมาข้างล่าง
อ๋อค่ะ จ้ะ <laughs> เพิ่นก็ม่วนแต่ใจเราน่ะสั่นเพราะว่าคนย้านน้ำสิขี่เรือคือเพิ่นบ่ได้เดะย้าน
เพราะว่ามันบ่ได้ตกได้หยังซื่อถ้ามันตกไปอันตรายเดะเด็กน้อย
แม่น
เพราะมันตกมันสิดิ่งลงไป เพิ่นก็หา
น้ำเริ่มแห้งแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าแบบ กระจายเรือแล้วพี่น้องสิขับพาเข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านน่าสิเข้าในหมู่บ้านนี่ล่ะมั้ง เข้าดูในหมู่บ้านอะจับปลา <laughs> ผู้ใดเลี้ยงปลาบ่อใดก็สิมาเบิดแล้วเนาะคนจับปลาเมื่อยแล้วเพิ่นว่าที่จริงมื้อเช้ามันแรงกว่านี้เนาะค่ะ เจ้าหน้าที่ไปเบิ่งน้ำ
ฝนก็สิตกอีกเลย
อันทางพู้นตกตลอดเวลาเด้อค่ะ หม้องที่ท่วมมาก่อนนี่คือตกตลอดเวลา เรือลงไปแล้วเข้ามารายงานแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาที่แบบว่า ฝนตกนะมันก็บ่แม่นจากฝนตกเนาะเขื่อนแตกน้ำท่วมผ่านไปแล้วถ้าบ่ค้างโดนน่าสิเขาสิบ่เป็นหยังดอกให้กำลังใจว่าน้ำสิผ่านไปเร็วๆเนาะพี่น้องเพราะว่าต้นทางคือน้ำเบิดแล้ว น้ำเบิดแล้วเป็นกำลังใจให้พี่น้อง สารคามบรบือวาปี อันตำบลคำพีนำเนาะค่ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ